สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะตอนนี้เป็นชั่วโมงของพละศึกษา เรายังไม่เคยเรียนด้วยกันมาก่อนเลยนะคะคุณครูชื่อคุณครูสุดาพรนามสกุลแก้วเหลี่ยมนะคะรับผิดชอบสอนในวิชาพละศึกษา นะคะปีที่แล้วนักเรียนเรียนกับคุณครูเนมหรือคุณครูพีรพัฒน์ไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะได้มาเรียนป.4 กับครูคนใหม่บ้าง นะคะโดย ช่วงนี้นะคะเรายังเรียนออนไลน์กันอยู่เพราะฉะนั้น ครูก็จะเลือกเรื่องที่เราสามารถเรียนได้จากที่บ้าน แล้วก็สามารถฝึกปฏิบัติได้จากที่บ้านโดยที่ไม่อันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเลือก หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 มาให้เรียนก่อนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะนักเรียนจะต้องแสดงการควบคุมตนเองเมื่อใช้ทักษะการเคลื่อนไหวในลักษณะผสมผสานได้ทั้งแบบอยู่กับที่ เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบ นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนการเคลื่อนไหว เบื้องต้นนะคะการเคลื่อนไหว แบบพื้นฐานนะคะไม่ยากไม่ยากนะคะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะคะ มาดูรูปก่อน นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ถามว่า ใน1วันนักเรียนใช้การเคลื่อนไหวท่าทางแบบใดมากที่สุด และใช้ท่าทางนั้นทำกิจกรรมอะไรบ้าง มาดูรูปนะคะรูปที่1เป็นรูป เด็กทำอะไรคะ เด็กเดินไปโรงเรียนนะคะรูปที่2ก็เป็นเด็กเรียนในห้องเรียนเรียนหนังสือในห้องเรียน รูปที่3คือ เล่นฟุตบอลกับเพื่อนก็คือเป็นการทำกิจกรรมกับเพื่อน วิ่งเล่นกับเพื่อนรูปที่4ด้านล่าง เป็นรูปการรดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็รูปสุดท้ายรูปที่5เป็นรูปการนอนหลับ นักเรียนคิดว่า ตลอดวันนะคะใน1วันนักเรียนจะใช้การเคลื่อนไหวแบบใดมากที่สุด ส่วนใหญ่ น่าจะเป็นการเดินนะคะอาจจะไม่เดินไปโรงเรียนหรอกค่ะแต่เป็นการเดินเนาะน่าจะเยอะที่สุดละ ทีนี้มาดู การเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะคะก็คือเป็นลักษณะ พฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงท่าทางไปเรื่อยๆจากแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งมนุษย์ทุกคนนะคะหรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะไม่อยู่นิ่งกับที่นะคะจะต้องมีการเคลื่อนไหว นะคะ ถ้าเป็นคนก็คือมีการเดิน การย้ายที่นั่ง การ ไม่เดินก็ได้ การไม่เดินก็มีการเคลื่อนไหวได้นะคะ เช่นเรานั่งอยู่กับที่ เรา ก้มหน้า เราหลับตา หรือเรา เอียงคอ เอียงศีรษะ หรือ ขยับมือขยับแขน นะคะ เหล่านี้จัดเป็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการย้ายที่แต่เพียงอย่างเดียว นะคะ อันนี้คือการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ทีนี้การพัฒนาการเคลื่อนไหว ก็คือ การเคลื่อนไหวทั่วๆไปเนี่ย เหมือนเราจะหัดเดิน อยู่ๆเด็กเล็กๆที่คลอดออกมาใหม่ๆ เด็กจะเดินเองเลยได้ไหมคะ เด็กจะเดินเองเลยไม่ได้นะคะ จะต้องมีการ เรียกอะไร พัฒนา ค่อยๆพัฒนา เด็กจากที่จะเริ่มเดินก็จะต้องมีการพัฒนาจากการ ยืนมาก่อน แล้วก็ค่อยๆก้าวทีละก้าว สองก้าวจนสามารถเดินได้วิ่งได้ นะคะ แบบนี้ก็คือเป็นการพัฒนาการเคลื่อนไหวเหมือนกัน นะคะ ทีนี้การพัฒนาการเคลื่อนไหวเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ การที่เราจะเดินได้ดี หรือการที่เราจะเคลื่อนไหวได้ดีเนี่ยมันต้องมีการ เสริมสร้าง นะคะ หรือสร้างเสริมความสามารถของร่างกายเนี่ยให้มันทำได้ดี นะคะ ต้องมีการ ฝึกฝน ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวพัฒนาดีขึ้น ก็เหมือนเด็กที่หัดเดินนะคะ เด็กก็จะค่อยๆหัดเดินวันละนิด วันละหน่อย วันละนิด วันละหน่อย จนเด็กสามารถเดินได้อย่างคล่องแคล่ว เหมือนเราเช่นเดียวกัน นะคะ ถ้าเราจะวิ่งให้เร็ว หรือเราจะเล่นกีฬาให้เก่ง นะคะ เราก็จะต้องมีการฝึกปฏิบัติ แล้วก็ต้องฝึกในสิ่งที่ ถูกต้อง นะคะ มันถึงจะช่วยให้การพัฒนาการเคลื่อนไหวของเรานั้นมันดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราฝึกแบบผิดๆ มันก็จะไม่ดีขึ้น มันจะทำให้เราแย่ลงอีกต่างหาก นะคะ ต่อไป การพัฒนาการเคลื่อนไหวต้องฝึก ในด้านต่างๆ ทั้งนี้นะคะ มี 6 อย่างก็คือ ฝึกด้านความมั่นคงและการทรงตัว ฝึกให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง นะคะ หมายถึงถ้า กล้ามเนื้อมันแข็งแรง มันก็จะทำให้มีความมั่นคง สามารถทรงตัวได้ไม่ล้มง่ายๆ ฝึกความอดทน สามารถทำกิจกรรมได้อย่าง นานนะคะ ทำได้ในระยะเวลาที่เขากำหนดได้ ข้อ 4 มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ รวดเร็วในการโต้ตอบ 5 บังคับกล้ามเนื้อ สามารถบังคับซ้าย บังคับขวา บังคับให้กล้ามเนื้อขาเรามันวิ่งไปข้างหน้า หรือมันวิ่งถอยหลัง หรือให้มัน หยุดอยู่กับที่นะคะทำได้ทั้งหมดเลย รวมถึงข้อ 6 นะคะ พัฒนาเกี่ยวกับความยืดหยุ่นและ การยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ นะคะ ก็คือ สมมุติเราจะ มุดหรือเอื้อมมือไปหยิบสิ่งของที่มันอยู่ไกลหรืออยู่ในที่แคบ เราก็อาจจะต้องใช้ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะในการเอื้อมมือไปหยิบ หรือไปจับดึงออกมานะคะ เพราะฉะนั้น 6 ข้อเหล่านี้เป็นหัวข้อที่ จำเป็นนะคะในการพัฒนาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเราเอง ทีนี้การเคลื่อนไหวเบื้องต้นที่ควรฝึกปฏิบัตินะคะ ได้แก่การเหยียดงอเหวี่ยงบิดส่วนต่างๆของร่างกาย เหยียดแขนเหยียดขางอแขนงอขานะคะ หรือการบิดลำตัว งอนิ้ว งอตัว เหยียดนิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนท่านอนมาเป็นท่านั่งนะคะ เริ่ม จากภาพที่1ก็คือนอนราบไปกับพื้น นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นท่านั่งก็จะเริ่มจากการงอขา งอตัวดันแขนนะคะขึ้นมา จนมาสู่ในรูปที่3ก็คือการพับลำตัวให้ยกขึ้นงอตัวขึ้นมานั่นเอง นะคะ ต่อไปเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่ายืนนักเรียนดูในรูปที่1นะคะ รูปที่1เป็นการนั่งยองๆก็คือเป็นท่านั่งนะคะ พอเราจะเปลี่ยนให้เป็นท่ายืนนะคะ ก็จะมาในรูปที่2ก็คือ งอขาถีบขาขึ้น นะคะ ถีบเท้าขึ้นเหยียดขา ส่งตัวให้ลุกขึ้นยืน จนมาถึงรูปที่3ก็กลายเป็นการยืนตรงอย่างเรียบร้อย นะคะ เปลี่ยนจากท่ายืนเป็นท่าเดินมั่ง เริ่มจากภาพที่1ยืนตรง 2 ก้าวขาจะก้าวเท้าไหนหรือขาไหนก่อนก็ได้นะคะ รวมถึง ใช้การแกว่งแขนช่วยในการ รักษาสมดุลของร่างกายนะคะ แล้วก็เริ่มออกเดินนะคะในรูปที่3การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน นะคะ แบ่งเป็น3รูปแบบดังนี้แบบที่1คือแบบอยู่กับที่ ก็คือไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยอยู่กับที่จริงๆไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเช่นการนั่งอ่านหนังสือการยืนตรงเคารพธงชาติการนั่งรับประทานอาหารหรือการยืนบิดตัว นะคะแบบนี้คือเป็นแบบ อยู่กับที่นะคะตัวอย่างเช่น ยืนแล้วบริหารคอ นะคะก็คือเท้าไม่ขยับไปไหนอยู่กับที่ที่เดิมแต่มีการเคลื่อนไหวบริเวณคอนะคะมีการเอียงซ้ายเอียงขวาบริหารคอ หรือ การนั่งแล้วใช้มือแตะปลายเท้าก็คือการนั่งอยู่กับที่ไม่ได้กลิ้งหรือวิ่งไปไหนนะคะใช้มือก้มไปแตะที่ปลายเท้า แบบนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่เรียกว่าแบบอยู่กับที่นะคะ ต่อไปเป็นแบบเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ก็คือ ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะคะ คือไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะการเคลื่อนไหวแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นการเดินไปโรงเรียนการวิ่ง ออกกำลังกายการคลานของเด็กๆแล้วก็ การกระโดดข้ามรั้วหรือการ วิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะมาดูตัวอย่าง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ก็คือวิ่งเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นกับ สัตว์เลี้ยงหรือการ เดินนะคะเดินชมวิวทิวทัศน์การไปเดินห้างสรรพสินค้า อะไรก็แล้วแต่นะคะที่มีการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเราเรียกการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ นะคะ ทีนี้มาดูแบบที่3เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ นะคะแบบนี้อาจจะเคยเห็นนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเรียกแบบไหน นะคะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบก็คือมีสิ่งของ เข้ามาร่วมในการเคลื่อนไหวร่างกายของเรา นะคะ เช่น เตะลูกฟุตบอล นะคะก็คือ เรามีการเคลื่อนไหวโดยใช้ร่างกายของเราแล้วก็มีลูกฟุตบอลน่ะ มาเป็นอุปกรณ์ประกอบ หรือ การเดาะลูกตะกร้อ หรือแม้กระทั่งเราเล่นแบดมินตันกับเพื่อน อุปกรณ์ประกอบที่ใช้คืออะไรบ้างคะ มีไม้แบดมินตันแล้วก็ลูกแบดมินตันนะคะพวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าอุปกรณ์ประกอบ นะคะหรือเราจะเล่น กระโดดเชือกกับเพื่อนนะคะเหมือนในตัวอย่าง กระโดดเชือกจะกระโดดแบบเพื่อนแกว่งให้หรือเราจะกระโดดแบบ เราแกว่งเองก็ได้ เราจับเชือกเองกระโดดเอง แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการ เคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะคะโดยอุปกรณ์ประกอบมันก็คือเชือกกระโดดนั่นเอง นะคะหรือเล่นลิงชิงบอลกับเพื่อน หรือเล่นบาสกับเพื่อนเล่นฟุตบอลกับเพื่อนตัวอุปกรณ์ประกอบก็คือลูกฟุตบอลนั่นเอง นะคะ ตัวการเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะจะต้องมีการฝึกฝน นะคะเพื่อความชำนาญ ในการใช้อุปกรณ์ประกอบถ้าไม่มีการฝึก นะคะบางครั้งอาจทำให้เกิด อันตรายจากการเล่น ได้นะคะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง นะคะทีนี้ งานหรือภาระงานสำหรับชั่วโมงนี้ก็คือคุณครูจะให้นักเรียนถ่ายภาพตนเองก็คือถ่ายภาพนักเรียนนะคะ ปฏิบัติการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ ถ่ายมา กี่ภาพก็ได้ค่ะแต่เลือกมาส่งครู1ภาพ โดยที่นักเรียนเนี่ย จะทำยังไงก็ได้อะค่ะเขียนชื่อกระดาษ วางไว้ข้างๆแล้วค่อยถ่ายรูป หรือว่าจะถ่ายรูปก่อน แล้วให้ผู้ปกครองมา ใช้โปรแกรมในการเขียนชื่อนามสกุลของนักเรียนลงในภาพ หรือนักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะให้ครูเนี่ยทราบว่าเนี่ยคือภาพของใครเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ ครูก็จะยังไม่รู้จักนักเรียนยังจำนักเรียนไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้น พยายามทำทุกวิถีทางนะคะในการให้ชื่อ นามสกุลของนักเรียนเนี่ยอยู่ในภาพให้ครูทราบด้วย นะคะเสร็จแล้วก็เอาไปส่งไว้ในอัลบั้ม ของวิชาพละศึกษาในกลุ่ม LINE นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่ง สร้างอัลบั้มไว้ให้ นะคะเมื่อนักเรียนถ่ายภาพตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะก็ พิมพ์ชื่อหรือทำชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไว้ในอัลบั้มอย่าลืมนะคะให้ถ่ายภาพตนเองปฏิบัติการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ นักเรียนอาจจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นลูกฟุตบอล อาจจะเป็นเชือกกระโดด อาจจะเป็น อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่นักเรียนใช้ในการเคลื่อนไหวจะเป็นห่วงฮูลาฮูปอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะแต่ต้องมีอุปกรณ์ประกอบด้วยอย่างน้อย1ชิ้นนะคะถ่ายภาพมาส่งครู1ภาพ นะคะคุณครูจะได้ให้คะแนน เก็บเอาไว้นะคะเมื่อไหร่ที่เรากลับมาเจอกันมาเรียนกันที่โรงเรียนแล้วก็เราจะได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะการ เคลื่อนไหว ร่างกายแบบเบื้องต้นนะคะในชั่วโมงที่1ก็ สิ้นสุดหรือจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนในส่วนที่ เป็นการเคลื่อนไหวเบื้องต้นอีกเหมือนกันแต่ว่า เป็นรายละเอียดถัดจากเรื่องนี้ไปอีกนิดนึงนะคะเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ